I'm number one PUBG ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟหลับตายิงยังโดนไม่มีใครเทียบได้เลยเอามือจับปืนแล้วเล็งให้แม่นรัวกระสุนไปจะให้รู้ว่าเราคือ number one เข้าเกมทีไรทุกคนต้องหวั่นไหวไปที่ไหนก็ไม่มีใครยืนได้มั่นใจในมือปืนในมือหนักหัวอยู่ในเป้ายิงได้ทุกรอบรับรองไม่พลาดจาก Erangel ถึง Vikendi ไม่ว่าจะสถานที่ไหนยิงได้ทุกแนว ยิงแหลกทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่มีใครเก่งกว่าฉันไปเจอโคตรเทพ I'm number one PUBG ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟหลับตายิงยังโดนไม่มีใครเทียบได้เลยเอามือจับปืนแล้วเล็งให้แม่นรัวกระสุนไปจะให้รู้ว่าเราคือ number one ไม่ต้องมอง แค่ฟังก็รู้ว่าเจ๋งกระสุนแต่ละนัดฟาดหัวเต็มเต็มเหมือนฝนตกใครจะมอง มองแต่ระวังหลังถ้าไม่ระวังก็จะโดนเรียบร้อยทั้งทีมจากกลางสนามถึงท้ายเกมหาตัวให้เจอแล้วไล่ยิงให้มัน ไม่ต้องกลัวหัวหน้าทีมคือฉันหลับตาก็ยิงได้ทุกเกมคว้าชัย I'm number one PUBG ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟหลับตายิงยังโดนไม่มีใครเทียบได้เลยเอามือจับปืนแล้วเล็งให้แม่นรัวกระสุนไปจะให้รู้ว่าเราคือ number one เข้าเกมทีไร ทุกคนต้องหวั่นไหวไปที่ไหนก็ไม่มีใครยืนได้มั่นใจในมือปืนในมือหนักหัวอยู่ในเป้ายิงได้ทุกรอบรับรองไม่พลาดจาก Erangel ถึง Vikendi ว่าจะสถานที่ไหนยิงได้ทุกแนวยิงแหลกทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีใครเก่งกว่าฉันลืมไปเถอะโคตรเทพ I'm number one PUBG ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟหลับตายิงยังโดนไม่มีใครเทียบได้เลยเอามือจับปืนแล้วเล็งให้แม่นรัวกระสุนไปจะให้รู้ว่าเราคือ number one ไม่ต้องมอง แค่ฟังก็รู้ว่าเจ๋งกระสุนแต่ละฟาดหัวเต็มเต็มเหมือนฝนตกใครจะมอง มองแต่ระวังหลังถ้าไม่ระวังก็จะโดนเรียบร้อยทั้งทีมจากกลางสนามถึงท้ายเกมหาตัวให้เจอแล้วไล่ยิงให้แม่น ไม่ต้องกลัวหัวหน้าทีมคือฉันหลับตาก็ยิงได้ทุกเกมคว้าชัย I'm number one PUBG ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟหลับตายิงยังโดนไม่มีใครเทียบได้เลยเอามือจับปืนแล้วเล็งให้แม่นรัวกระสุนไปจะให้รู้ว่าเราคือ number one number one ในเซิร์ฟใครก็หยุดไม่อยู่เล่นเกม PUBG เอาชนะไปเลยสู้ทุกกระสุนมีค่ายิงไปที่หัวชนะทุกสนามจนทุกคนต้องร้องขอ number one ในเซิร์ฟใครก็หยุดไม่อยู่ เล่นเกม PUBG เอาชนะไปเลยสู้ ทุกคนต้องยอมรับ ไม่มีใครเกิน ใครเก่งทุกชั้นหลับตาก็ยิงโดน